เรื่องเล่าลึกลับของคนชอบผี EP 99 ตู้โทรศัพท์ผีสิง กทม. ในย่านชานเมืองกรุงเทพที่ถนนตัดผ่านสุสานเก่าแห่งหนึ่ง มีตู้โทรศัพท์สาธารณะสีเขียวซีด ตั้งอยู่โดดเดี่ยวริมรั้วสนิมขึ้น ตู้โทรศัพท์นี้ไม่มีใครมาใช้แล้วในยุคมือถือเฟื่องฟู แต่ชาวบ้านเล่าว่า ตอนดึกๆ ตู้โทรศัพท์จะสั่นเอง มีเสียงกริ๊งกริ๊งดังขึ้น ทั้งที่ไม่มีใครกดเรียกเข้า และทุกครั้งที่มีคนใจกล้าเผลอหยิบหูโทรศัพท์ขึ้นรับ เสียงที่ได้ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ธรรมดา แต่เป็นเสียงสะอื้นร้องไห้เหมือนคนถูกบีบคอ ก่อนจะกลายเป็นเสียงกรีดร้องแหลมแทงเข้าหู เรื่องเล่านี้เริ่มมาจากอุบัติเหตุรถชนเมื่อ 10 ปีก่อน หญิงสาวคนหนึ่งถูกชนตายตรงสี่แยกข้างสุสาน ศพเธอถูกลากไปพิงตู้โทรศัพท์ ไม่มีญาติมารับ ร่างจึงถูกเก็บไว้ในสุสานนั้น และนับแต่นั้นมา ตู้โทรศัพท์ก็ไม่เคยสงบอีกเลย ในย่านชานเมืองกรุงเทพที่ถนนตัดผ่านสุสานเก่าแห่งหนึ่ง มีตู้โทรศัพท์สาธารณะสีเขียวซีด ตั้งอยู่โดดเดี่ยวริมรั้วสนิมขึ้น ตู้โทรศัพท์นี้ไม่มีใครมาใช้แล้วในยุคมือถือเฟื่องฟู แต่ชาวบ้านเล่าว่า ตอนดึกๆ ตู้โทรศัพท์จะสั่นเอง มีเสียงกริ๊งกริ๊งดังขึ้น ทั้งที่ไม่มีใครกดเรียกเข้า และทุกครั้งที่มีคนใจกล้าเผลอหยิบหูโทรศัพท์ขึ้นรับ เสียงที่ได้ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ธรรมดา แต่เป็นเสียงสะอื้นร้องไห้เหมือนคนถูกบีบคอ ก่อนจะกลายเป็นเสียงกรีดร้องแหลมแทงเข้าหู เรื่องเล่านี้เริ่มมาจากอุบัติเหตุรถชนเมื่อ 10 ปีก่อน หญิงสาวคนหนึ่งถูกชนตายตรงสี่แยกข้างสุสาน ศพเธอถูกลากไปพิงตู้โทรศัพท์ ไม่มีญาติมารับ ร่างจึงถูกเก็บไว้ในสุสานนั้น และนับแต่นั้นมา ตู้โทรศัพท์ก็ไม่เคยสงบอีกเลย นัทนักศึกษาปี 3 คณะสื่อสารมวลชน ได้ยินเรื่องนี้มาจากเพื่อน เขากำลังทำสารคดีสั้น แนวตำนานเมือง เพื่อลงช่อง YouTube จึงอยากลองพิสูจน์ด้วยตัวเอง คืนนั้นเขาแบกกล้อง ขาตั้ง และเครื่องบันทึกเสียงมาที่ถนนเงียบๆข้างสุสาน ท้องฟ้ามืดสนิท มีเพียงไฟถนนสลัวๆและเงาต้นโพไหวเบาๆจากลม เสียงเพื่อนร่วมทีมในโทรศัพท์เตือนว่า อย่าไปรับนะนัทแค่ถ่ายไว้ก็พอ แต่ความอยากรู้อยากเห็นผลักดันให้เขายืนอยู่ตรงหน้าตู้โทรศัพท์เก่า หลอดไฟบนตู้กระพริบติดติดดับเหมือนหายใจของสิ่งมีชีวิต กริ๊ง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นทันทีที่เขาก้าวเข้าใกล้ หัวใจนัดเต้นแรง เขายกกล้องขึ้นถ่าย แต่เสียงกริ๊งนั้นไม่หยุด มันดังหนักขึ้น เหมือนบีบบังคับให้เขารับสาย นัดกลืนน้ำลาย ก่อนเอื้อมมือไปหยิบหูโทรศัพท์ เสียงแรกที่ได้ยินคือเสียงลมหายใจขาดห้วง ตามมาด้วยเสียงสะอื้นเบาๆ เหมือนหญิงสาวกำลังร้องไห้ข้างหู นัดกระซิบ ฮัลโหล ใครครับ ไม่มีคำตอบ มีเพียงสะอื้น แต่ทันใดนั้นเสียงนั้นเปลี่ยนเป็นเสียงผู้หญิงตะโกนลั่น ช่วยด้วย มันไม่ยอมปล่อยฉัน เสียงกรีดร้องแหลมสะท้อนออกมาจากลำโพงโทรศัพท์ รุนแรงจนหูอื้อ กล้องในมือนัดสั่นสะท้าน ไฟถนนรอบๆ กระพริบดับวูบ นัดสะดุ้งโยนหูโทรศัพท์กลับเข้าที่ แต่สายกลับแกว่งไปมาเอง พร้อมเสียงกริ๊งที่ยังดังต่อเนื่อง ทั้งที่ไม่มีใครโทรเข้าอีก หลังจากคืนที่เจอเรื่องนั้น นัดเริ่มค้นข้อมูลเพิ่ม เขาไปถามป้าแม่ค้าแถวนั้น ป้าลดาหน้าซีดเล่าให้ฟังว่า 10 กว่าปีที่แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งโดนรถชนตายตรงนั้นแหละ เขาบอกว่าตอนนั้นเธอกำลังโทรศัพท์หาใครสักคน แต่ไม่มีใครรับ เธอเลยสิ้นใจอยู่หน้าตู้นั่นเลย บันทึกอุบัติเหตุในเขตนั้นก็มีชื่อจริง เธอชื่อวรินทร์พนักงานบริษัทวัย 25 ตำรวจบันทึกว่าเสียชีวิตจากแรงกระแทก แต่คนเก็บศพกลับลือกันว่า ก่อนสิ้นใจ เธอพยายามพูดคำว่า ช่วยฉันที มันไม่ยอมปล่อย ใครก็ไม่รู้ว่ามันที่เธอหมายถึงคือใครหรืออะไร นัดไม่ยอมแพ้ เขากลับไปอีกรอบพร้อมเพื่อนสนิทชื่อเก่ง ทั้งคู่ตั้งกล้องเพื่อเก็บหลักฐาน เที่ยงคืนตรง เสียงกริ๊งก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้นัดพยายามไม่รับสาย แต่หูกลับได้ยินเสียงสะอื้นหลอดออกมานอกตู้โทรศัพท์ ทั้งที่ยังไม่ได้หยิบหูฟังขึ้นมา เก่งตัวแข็งพำพำว่า นัดเสียงมันอยู่ข้างหูฉันว่ะทั้งที่ไม่ได้รับสาย แล้วสายโทรศัพท์ในตู้นั้นค่อยๆยกขึ้นเอง ช้าๆ หยุดตรงกลางอากาศ เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกำลังถืออยู่ เสียงสะอื้นนั้นเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะต่ำๆบาดหู ก่อนจะพูดชัดเจนว่า คราวนี้จะไม่ปล่อยแล้ว ทันใดนั้นหน้าจอกล้องของนัดดับวูบ ขณะที่เก่งกรีดร้องสุดเสียงเหมือนมีใครมาบีบคอ นัดรีบวิ่งเข้าไปดึงเพื่อนออกมา แต่ตู้โทรศัพท์ทั้งตู้กลับสั่นสะเทือนเอง เหมือนมีแรงมหาศาลอยู่ข้างใน เหตุการณ์คืนนั้นกล้องของนัดบันทึกได้เพียงภาพเบลอๆ กับเสียงกรีดร้องสั้นๆ หลังจากนั้นเก่งไม่เคยกลับไปที่สุสานอีก เขากลายเป็นคนหวาดกลัว ไม่กล้ารับโทรศัพท์บ้านหรือโทรศัพท์สาธารณะเลย ตู้โทรศัพท์ใกล้สุสานแห่งนั้นยังคงตั้งอยู่จนถึงทุกวันนี้ ไม่มีใครกล้าถอนออก บางคืนชาวบ้านบอกว่ายังได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเอง และทุกครั้งที่ใครเผลอเดินผ่าน ก็จะรู้สึกเหมือนมีใครสักคนแอบมองอยู่ในตู้ ตำนานนี้เชื่อมโยงกับอุบัติเหตุจริงบนถนนใกล้สุสานในกรุงเทพ มีผู้หญิงเสียชีวิตตรงตู้โทรศัพท์จริงเมื่อกว่าทศวรรษก่อน ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณของเธอยังผูกพันกับการขอความช่วยเหลือที่ไม่เคยได้รับ และยังคงวนเวียนในตู้โทรศัพท์ที่เธอสิ้นใจ